Together Podcast.
สิ่งดีๆที่มีอยู่ในตัวเรา คุณเคยสงสัยตนเองบ้างไหม ว่าผลงานของคุณแย่ลงโดยไม่มีเหตุผลอันควร คุณรู้สึกว่าคุณควรทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็ทำไม่ได้ เคยมีไหมที่คุณไม่สามารถทำงานให้เห็นผล ซึ่งถ้าเคยอาจเป็นเพราะคุณยังมีความนับถือในตนเองน้อยเกินไป ภาพพจน์ของตนเอง ความคิดของคนเราเป็นสิ่งสำคัญ และความคิดแง่หนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความคิดต่างๆที่เรามีต่อตัวเราเอง คำพูดที่เราใช้บอกลักษณะของตัวเราเองก็อาจเป็น ฉันเป็นคนขี้อาย ฉันเป็นคนล้มเหลว ฉันเป็นคนแข็งกร้าว ฉันเป็นนักสูบบุหรี่ หรือฉันเป็นผู้นำ 4 ประโยคแรกเป็นตัวอย่างของคำพูดที่ทำลายตนเอง ประโยคหลังสุดเป็นชนิดที่ส่งเสริมตนเอง เช่นเดียวกับระบบความคิด ภาพพจน์ของตนเองมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเราเช่นกัน เมื่อใดที่คุณไม่กล้าเข้าหาผู้อื่น ทั้งๆที่อยากทำ ก็เป็นเพราะคุณติดอยู่ในวงจรที่บั่นทอนตนเอง วงจรเช่นนี้จะยิ่งเสริมให้เราเป็นอย่างที่เป็นอยู่ เช่น เมื่อเราไม่เข้าหาคนอื่น เราก็จะบอกตัวเองว่า นั่นไง ฉันรู้ดีว่าฉันขี้อาย ก็พิสูจน์ให้เห็นอยู่แล้วนี่ แล้วเราก็จะยิ่งจมลึกลงไปในนิสัยนั้นๆลงไปอีก เพื่อเอาชนะการบั่นทอนตนเอง เช่นนี้เราจะต้องบรรยายลักษณะตัวเองเสียใหม่ อย่าเพียงแต่บรรยายตัวเองสั้นๆง่ายๆว่า โธ่เอ้ย เธอน่ะหรอ คุณจำเป็นต้องยอมรับว่าคุณเป็นเช่นนั้น แต่คุณพยายามจะแก้ไขโดยการบรรยายตนเองว่า ฉันขี้อาย แต่น้อยลงทุกที หรือฉันเป็นคนเงียบๆ ที่สามารถเข้าหาผู้อื่นได้อย่างเงียบๆ หรือฉันไม่ใช่คนที่กล้าที่สุด แต่กำลังกล้าขึ้นทุกวัน สำคัญตรงที่คุณจะต้องสร้างคำบรรยายเช่นนี้ขึ้นด้วยตนเอง ด้วยคำที่คุณเข้าใจและยอมรับ และเป็นคำพูดที่จะมีอิทธิพลต่อคุณได้ ตัวอย่างคำบั่นทอนตนเอง เช่น ฉันเป็นคนขี้อาย ดูพวกเขาเป็นคนดี ฉันไปคุยกับพวกเขาดีกว่า ฉันทำไม่ได้หรอก เพราะฉันเป็นคนขี้อาย คุณกำลังบั่นทอนตัวเองหรือเปล่า อันที่จริงแล้ว การบรรยายลักษณะของคุณเองเสียใหม่ เป็นขั้นตอนที่2ที่จะเอาชนะการบั่นทอนของตนเอง ขั้นตอนแรกคือจะต้องรู้จักวงจรบั่นทอนตนเองที่มีอยู่ในชีวิตของคุณเสียก่อน อันจะให้โอกาสที่ดีที่สุดที่คุณจะพัฒนาตนเองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถามตนเองว่า มีแนวคิดใดที่มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคุณบ้าง เช่น บางคนมีความคิดว่า ฉันเป็นคนขี้อายอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของเขาก็จะถูกกำหนดโดยความอาย และความรู้สึกอื่นๆที่ตามมา เช่น ความเหงา สิ้นหวัง หดหู่ ความรู้สึกต้องการจะเอื้อมให้ถึงผู้อื่น แต่ไม่สามารถทำได้ ความรู้สึกของการติดกับ จงหันมามองตนเอง มองนิสัยในการคิด และการกระทำแนวทางที่เป็นอยู่ หากความคิดของคุณเป็นวงจรบั่นทอนตนเอง จงทำความเข้าใจกับมัน คุณต้องการให้ผู้อื่นชอบคุณ มีบางครั้งที่คุณไม่สามารถแสดงตนเองในทางที่คุณรู้ว่าคุณควรทำ คุณลังเลหรือเครียดหรือลำบากใจหรือไม่ที่จะต้องกำหนดวินัยให้ใครสักคน คุณรู้สึกไหมว่าคุณพยายามจะผูกมิตรเมื่อคุณต้องเป็นผู้นำ คุณรู้สึกลำบากใจหรือไม่ หากต้องแยกตัวคุณให้เหนือกว่ากลุ่ม หากคุณเป็นเช่นนี้ คุณกำลังตกอยู่ใต้อิทธิพลของความคิดที่ว่า คุณเป็นคนที่เป็นมิตรและต้องการให้ผู้อื่นชอบคุณ ผู้จัดการหรือหัวหน้างานทุกคนจะต้องเอาชนะวงจรนี้ให้ได้ หากทำไม่ได้ เขาจะไม่สามารถใช้อำนาจที่จำเป็นต้องใช้เพื่อนำกลุ่มไปสู่ความสำเร็จ ผู้จัดการทุกคนรู้ดีว่ามีช่องว่างอยู่ระหว่างเขาและลูกน้องของเขา การต่อสู้กับความกดดันทางจิตใจที่เกิดจากช่องว่างนี้ คือการต่อสู้กับวงจรบั่นทอนตนเอง ดังกล่าวข้างต้น จงเรียนรู้ที่จะยืนโดยลำพัง และที่จะทำในสิ่งที่ผู้อื่น ซึ่งส่วนมากล้วนแต่สำคัญ แต่คุณไม่ชอบและไม่ยอมรับ ทุกคนจะต้องชอบฉัน หรือฉันต้องการความรักและความสนใจอยู่ตลอดเวลา ทำไมพวกเขาทำอย่างนั้น ฉันจะต้องพูดกับพวกเขาให้เด็ดขาด แต่ถ้าฉันทำอย่างนั้น พวกเขาคงไม่ชอบฉันเท่าไหร่ หากคุณพบว่าคุณมีความต้องการให้ผู้อื่นชอบ คุณจงสร้างความคิดใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณบรรลุสิ่งที่คุณแสวงหา เช่น ฉันชอบให้ผู้คนชอบฉัน แต่ฉันคงไม่อาจมีใครชอบอยู่ได้ตลอดเวลา แม้ว่าผู้อื่นจะชอบคุณ แต่ก็ยังมีบางครั้งที่คุณในฐานะของผู้นำจำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่ต้องทำ แม้ว่าในฐานะของมนุษย์ที่มีความรู้สึกแล้ว คุณจะไม่อยากทำก็ตาม ความต้องการที่จะบรรลุผล คุณเคยไปพักผ่อนชายทะเล หรือเฮฮาอยู่กับเพื่อนสบายๆ แต่กลับรู้สึกผิดที่ไม่ได้มาทำงานไหม หากเคย คุณอาจกำลังติดอยู่ในวงจรนี้ ฉันต้องทำงานตลอดเวลา ชัยโย ว่างแล้ว ฉันจะทำอะไรดี ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าฉันต้องทำงานตลอดเวลา การอนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนเสียบ้างเป็นครั้งคราว บอกตนเองว่าการต่อสู้เพื่อความเป็นเลิศของฉัน มีการพักผ่อนรวมอยู่ด้วย หรือว่าจุดหมายในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ แต่ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้และที่นี่ ดังนั้นฉันควรสนุกสนานกับการพักผ่อนนี้ให้เต็มที่ เช่นนี้การพักผ่อนจะเป็นส่วนหนึ่งของงาน และคุณก็จะสนุกกับมัน ความต้องการที่จะประสบความสำเร็จ มีบางครั้งที่ความต้องการในความเป็นเลิศอาจทำลายประสิทธิภาพของการทำงานของเราได้ อย่าปล่อยให้ตัวคุณติดกับ เพราะมาตรฐานของตัวคุณเองคือตั้งเป้าหมายและมาตรฐานตามความเป็นจริง จงยอมรับและให้รางวัลตนเองสำหรับงานที่คุณทำ แม้มันอาจจะไม่ดีเท่าที่คุณหวังไว้ ฉันต้องทำทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุด ฉันจะทำสิ่งนี้ล่ะ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าจะทำได้ดีแค่ไหน ฉันไม่ทำเสียดีกว่า เพราะว่าฉันต้องทำทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุด ฉันต้องทำทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุด ท่าทางไม่ค่อยดีเลย ทุกอย่างน่ากลัวเหลือเกิน ฉันไม่อยากทำเลย ฉันรู้สึกแย่มาก เพราะว่าฉันต้องทำทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุด คุณมองตนเองไม่ใช่ตัวคุณ มันเป็นเพียงความคิดที่คุณมีต่อตนเอง และคุณย่อมเปลี่ยนความคิดได้ จัดการบรรยายภาพพจน์ตนเองเสียใหม่ และคุณจะพบว่ามีความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเองมากกว่าที่คุณเคยคิด ผู้ที่มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองจะสามารถทำงานได้ดีกว่า จงใช้คำพูดบรรยายตนเองที่ดี 1. ฉันคือผู้นำ 2. ฉันเข้าหาผู้อื่นได้อย่างเงียบๆ 3. ฉันชอบให้คนมาชอบฉัน แต่ฉันก็รู้ว่าคงมีใครชอบฉันตลอดเวลาไม่ได้ 4. ฉันชอบทำงานให้บรรลุและได้พักผ่อน เพื่อจะได้สนุกกับชีวิต 5. ฉันจะต่อสู้เพื่อให้ได้ถึงมาตรฐานสูงสุดเท่าที่ทำได้ 6. ฉันจะเป็นฝ่ายเริ่มเข้าหาผู้อื่น และจะไม่เสียใจหากผู้อื่นไม่เป็นฝ่ายเริ่มบ้าง 7. ฉันจะทำให้ความคิดของฉันเป็นข้อเสนอแนะที่ผู้อื่นจะต้องพิจารณา 8. ฉันเป็นมนุษย์ผู้มีความรู้สึก แต่ในฐานะผู้นำ ฉันรู้ดีว่าฉันอาจต้องทำสิ่งที่ฉันไม่อยากทำให้ได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือเริ่มต้นนับหนึ่งสู่สถานะเหนือระดับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ